สองแสบเล่าเรื่อง ก่อนจะรับฟังนิทานก่อนนอนคืนนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องสองแสบจอมป่วน เหมียวจอมซ่า ชาแนลด้วยนะคะ สำหรับคืนนี้ ขอเสนอเรื่อง เจ้าม้าลายกับเจ้าสิงโต ในป่าไกล เจ้าม้าลายกำลังอยู่ในอันตราย เพราะเจ้าสิงโตร้องจะกินมันอยู่อย่างใจเย็น เจ้าหนีไม่รอดหรอกเพื่อนเอ๋ย เจ้าสิงโตยิ้มอย่างใจเย็น ท่านสงสารเราเถอะนะ เจ้าหมาลายร้องขอชีวิต ทั้งที่ไม่มีหวัง ได้สิ เรายังไม่กินเจ้าตอนนี้หรอก เจ้าสบายใจเถอะ เจ้าสิงโตบอกอย่างอารมณ์ดี มันยังอิ่มท้องอยู่ จึงยังไม่อยากกิน ท่านจะไม่กินเราแล้วใช่ไหม เจ้าหมาลายชักใจชื้น <laughs> เจ้าสิงโตยิ้มเพียงอย่างเดียว ไม่พูดอะไรอีกเลย นอกจากนอนเล่น เพื่อพักผ่อนให้ท้องย่อยอาหารเมื่อเช้า แล้วจึงค่อยคิดกินเจ้าม้าลายข้างหน้าตัวนี้ ท่านไม่พูด แสดงว่าท่านจะไม่กินเราแล้วใช่ไหม เราขอบคุณท่านมากๆ เราจะนวดให้ท่านก็แล้วกันนะ เจ้าหมาลาย เอาใจเจ้าสิงโต อืม ดีดีดี เรากำลังเมื่อย เจ้าสิงโตยิ้ม แล้วนอนในท่าสบายให้เจ้าหมาลาย คอยนวดให้มันจนเคลิ้มหลับไป เจ้าหมาลายเห็นเป็นโอกาสจะหนีได้ จึงรีบวิ่งหนีไปทันที แต่ว่ามันวิ่งไปได้ไม่ไกลนัก มันก็ถูกกรงเล็บใหญ่ตวัดมาทางด้านหลังของมันอย่างเจ็บปวดมากๆ มันล้มลงทันที คิดจะหนีเราเหรอ เจ้าม้าลาย เจ้าสิงโต ยิ้มที่ใบหน้า ท่านไม่ได้หลับหรอ เจ้าม้าลายตกใจ ใช่สิ ถ้าเราหลับ เจ้าก็หนีเราไปได้สิ เราไม่ได้โง่หรอกนะ เจ้าสิงโตบอกอย่างอารมณ์ดี จากนั้นมันก็จัดการกินเจ้าม้าลาย อย่างใจเย็นทันที นิทานเรื่องนี้ เปรียบเทียบได้กับสุภาษิตไทยว่า หน้าเนื้อใจเสือ หน้าเนื้อใจเสือ หมายถึง แสดงออกอย่างยิ้มแย้ม แต่ในใจคิดร้าย ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป และได้กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องสองแสบจอมป่วน เหมียวจอมซ่าชาแนล ขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับชมคลิป สำหรับคืนนี้ ขอกล่าวคำว่า ราตรีสวัสดิ์ค่ะ